วันนี้นะครับเราสอบเสร็จกันแล้ววันแรกม .ห้า เทอมสอง
ผ่านเช็ค
เดี๋ยวเราเดินดูรอบๆห้องกันดีกว่าครับ
ไม่ใช่ อ๋อใช่ใช่น้ำปลาเปล่า
เราจะ
แต่มึงต้องดูด้วยน้ำมันสะอาดหรือสกปรกไม่ใช่ปลาก็เหมือนกันหมดอ่ะ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนแล้วแต่ที่
มอสมอสมอสจะไปอังกฤษ
แม่กลัวนะห้องน้ำ
ไม่เสร็จอ่ะไม่เสร็จเขาไม่ทำอ่ะ
กูเอากลับบ้านกูลอกได้กูไม่ต้องห่วง
เอาใจ
เฮ้ยมึงทำไม่เสร็จอันนั้นอ่ะ
พริกไทยมั้งพริกไทยมั้ง
มึงโอนเพราะอะไรวะ
ชีวะสี่สองสองสอง
ไอบีเหรอ ไอสัตว์
โอ้ยพอเองไหมโอ้ย
เกม โอ๊ย
พอเอง
ไปไกล
เวลาโลก
ๆก็เรื่องของมึง
เก้าเขาเขาแบบหาตัวไม่หาเขาปีมห้าให้หมด
ก็มึงเรียนจะจบแล้วนี่
มันงงว่ากูแล้วอ่ะ มันยังไม่เต็มไอ้เหี้ย
โอ้ยไปไหนอ่ะ ก็คือว่า ปิดเทอมเนี้ยครับเพื่อนๆก็จะไปอยู่หอกันอ้าวอยู่แล้วไง ก็แบบว่าเขาก็จะมีการวางแผนกันว่าจะไปหอวันไหนครับ ก็ ตอนนี้คนก็ฝึกอันนี้ก็เป็นของ สองนะครับก็เป็นโครงงาน ก็สองโครงงานอะไรครับเนี่ย
สะพานกระดาษกับการจ่ายแรงครับผม
ตอนนี้
อันนี้คือเสาเสาผม เราจะเอาเสาเพื่อตั้งเป็นแกนตั้งนี้ผมแล้วเดี๋ยวจะมีตัวสะพานผมตัวพานทำเหมือนกันครับผมแต่ว่า เออมันจะต้องปุ๊บปุ๊บ อย่างนี้
ไอ้บึ้มบึ้มนี่คือ
เอาวางนี้ติดกาววัดปุ๊บปั๊บใช้ทั้งหมดสิบสี่เสาต่อหนึ่งพานผม
ครับ
ครับแล้วก็จะได้ สะพานกระดาษครับผม
ขอบคุณครับนี่ก็เป็นโครงงานของพี่สองของเราเอง
ครับผม
เป็น
ไม่ต้องเอาลงนะเว้ยไม่ต้องเอาลง
ลงครับ
ไม่ลง
เฮ้ยพี่พี่กันมาอะไรอ่ะ
หาเจอแล้วค่ะบอกหาเจอแล้ว
หาเจอแล้วหาเจอแล้ว ก็หาเจอแล้ว หายไปตั้งแต่
เฮ้ยอันนี้อ่านว่าอะไรอ่ะ
ตั้งแต่ตอน
ต้นโโดนด่ากันเยอะมาก
อ่านว่าอะไร
เละแต่เหมือนอาจารย์แกจะอารมณ์ดีนะเว้ยตอนที่กูไปส่งมา
ทำไมงอยอย่างเงี้ย วันนี้แหละเมื่อกี้ยังเรียบอยู่เลย ถามมอสมอสมอสจะไปอังกฤษแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
เนี่ย
มึงไม่ต้องเก๊กก็ได้
ไปกี่วันไปกี่วัน มีอะไรฝากถึงเพื่อนๆเปล่า
ไม่มี
มอสของฝาก
ถ้ามอสต้องรอชาติหน้า
ขอแฟนหนึ่งคน
ขาวดำจ้ะ
เอาเอาคนผิวสี
นะที่เมืองไทยไม่มีไม่เอาพวกคุณพวงกุญแจเลย พวงกุญแจเขาบอกว่าสี่อันหนึ่งปอนด์เออไม่ถูกกูก็ซื้อมาให้พวกมึง
เสียหนึ่งปอนด์ก็ถูก
ไม่ถูกก็ที่หา
ปอนด์เนี่ยเป็นร้อย
ห้าสิบบาท
เออก็ถูกสี่อัน สี่อัน
สิบกว่าบาท ไม่ต้องเอามานะ
โอ้อันนั้นเป็นสิบเอง
อันนี้คือต่อเขาแล้วด้วยสิอัน
เออต่อ
ต่อเลย เอองั้นก็ไม่มีก็ กูขอหอไอเฟลอ่ะ โอ้กูพกตังไปแค่นิดเดียว
บ้าพวงกุญแจหอยเฟลมีไอหลินยังเคยซื้อมาให้เลย
มีใครเห็น
ไม่เอาเอา
มาปางยังห้อยอยู่เลยอยากเห็นกระเป๋าตังค์ พวงกุญแจหอยเฟลอ่ะ
มีก็จะเอา
อีกรอบดิก็อีกรอบดิ
นะมอ
ก็ตอนนี้นะครับ
เอาอะไรที่มัน
ก็ยังมีข้างนอกห้องอีกนะครับ อันนี้ก็คือการ
เอิมน้องคนนี้มาจากไหนคะ
ไปโน่นเลย
อันนี้น้องซินดี้เป็นเด็กข้างห้องเราเองครับ
อ้วนมาก
อันนี้พี่การ
หน้าเนี่ย
นะครับ
โตมโดนเด็กคนนี้แกล้งอยู่
พี่การ์ดที่แบบติดมุมซองจดหมายไปทั่วโลก
อันนั้นมันมันมันสแตม
เออช่วยกันแก้อันนั้นน้องอังสุมาดีม
ไม่เล่นแล้ว
กับพี่โกโบก๊อตเนี่ย
บ้า เห็นไหมยอมแพ้
เข้าห้องเถอะเข้าห้องเถอะยังไม่เห็นแกงส้มเลย
เขาติดแกม
เฮ้ยไอ้พี่ก็ไม่สวยดี
เออปิดเทอมนี้วางแผนอะไรไว้บ้างครับ
ปีเทอมนี้ก็วางแผนว่าจะไปเรียนอย่างเดียวเลยค่ะ
ดีดีดี
ยังไม่รู้ยังไม่วางแผน
น้อยปิดเทอมนี้วางแผนไว้ว่าไงครับ
เรียนพิเศษครับแกจะให้เขาทิ่มตูดแกใช่ไหม
ไอ้ปิดเทอมนี้วางแผนไว้ว่าไงครับ
วางแผนเรียน
เรียน สองปิดเทอมนี้วางแผนไว้ว่าไงครับ
ปิดเทอมนี้ผมจะไม่เรียน
อืม พลอยปิดเทอมนี้วางแผนไว้ว่าไงครับ
ไปศัลยกรรมที่เกาหลีค่ะ
ไว้ไว้ปิดเทอมนี้วางแผนไว้ว่าไงครับ
ก็ผมก็ จะไปมองผู้หญิงทุกคนที่อยู่ ที่หอ
อ้อยอ้อยปิดเทอมนี้วางแผนไว้ว่าไงครับ
ไปเรียนพิเศษค่ะ
ครับแกงส้มล่ะเอาแล้ว
ยาวแสงขึ้นตามขวาง
สาลิตปิดเทอมนี้วางแผนไว้ว่าไงครับ
จะไปแลกฮะ
อะไรนะ อะไรกันเนี่ย ไปกันเถอะ ปิดเทอมนี้วางแผนไว้ว่าไงครับ
การมีแฟนชื่อ การมีแฟนชื่อที่
ไม่มีแฟนเดี๋ยวไม่มีแฟน
ครับ
ถ้ามีเดี๋ยวบอก
เนี่ย ตอบเป็นดาราเลย เราก็จะมาร้องเพลงส่งท้ายมอสกันนะครับ ไปแล้วไปแล้วไม่ต้องกลับ อย่าลืมของฝากนะครับมอส ตอนนี้มอสทำอะไรอยู่ครับ
งาน
ยังงานไม่เสร็จอีกเหรอ
งานของพวกแก
ฮะ เป็นไปไม่ได้นะครับ งานแกเลย
เอาไปตัดต่อต่อไหม
ไม่ครับลงสดๆ
เอาไหมเอาต้องทำให้ดีสิครับ
อันนี้มันไม่รู้จะทำอะไร
ก๊อฟ
เออมันถ่ายเล่นๆอ่ามอสมอส
ถ่ายไอ้อ้วนนะครับ ถ่ายไอ้อ้วนเลย
ถ่ายมาตั้งนานแล้วเพิ่งมาปิด
ซูมซูมได้ไหม
ไม่ได้
อุดอุดดีมาอุดอุด
ยังไม่หยุดถ่ายเลยเนี่ย
หกนาทีแล้ว
เฮ้ยก๊อตกล้องเขามันถ่ายได้แค่ยี่สิบนาทีเองอะ
เมมเต็ม
ไม่ใช่แบบมันมีล็อกของมันไว้เลย
อ้าวมันตั้งค่าไม่ได้เงี้ย
เขาไม่ยังไม่ได้ลองตั้ง
อืม
เฮ้ยเขาต้องแข่ง
<laughs>
ไอ้ก๊อต
อ่าครับจบคลิปจบคลิปดิจบจบคลิป
บายบาย
เออ